สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
เปิดชีวิต เหลือเฟือ มกจ๊ก ต้องหนีเอาชีวิตรอดเพื่อลูก ต้องหนีเอาชีวิตรอดเพื่อลูก เปิดชีวิต เหลือเฟือ มกจ๊ก เลิกราหอบลูกทิ้งภรรยารู้ทีหลังตรอมใจภรรยาจากโลก ถึงกับหลั่งน้ำตา เหลือเฟือ มกจ๊ก ใช้ความขาวเบิกทางสู่ความสำเร็จอัปเดตชีวิตปัจจุบันยอมรับว่างานวงการบันเทิงไม่บูมเหมือนในอดีต แต่ก็ไม่เคยรู้สึกแย่หรือตกอยู่ในที่นั่งลำบากหลายคนเวลาเจอหน้ากันถามว่าเหลือเฟืองานเป็นยังไงมั่งก็โอเคเรื่อยๆครับงานเรามันมีทั้งลดทั้งเพิ่มมีงานช่วยมีงานหามีงานให้ เราใช้ชีวิตสมถะไม่ได้ทะเยอทะยานว่าตัวเองเป็นดารานักแสดงไปไหนมาไหนต้องเลิศเลอ perfect ระหว่างคนชวนไปภัตตาคารกับคนที่อยู่ทุ่งนาชวนไปกินส้มตำผมไปกินส้มตำแต่การได้เงินมามันต้องมีความภูมิใจว่าเราได้มาแบบไหนได้มาแบบไม่เดือดร้อนใครได้จากหยาดเหงื่อของเราได้จากสมองของเราได้เงินมาแบบใสๆต่อให้5 บาท 10 บาท มันจะภูมิใจมากๆไม่ได้เลี้ยงเฉพาะลูกนะลูกน้องด้วยแล้วลูกของลูกน้องครอบครัวของลูกน้องอีกที่เราดิ้นรนทุกวันน้ำตาตลกเหลือเฟือรู้สึกผิดตามหาภรรยาช็อกจากโลกไปแล้วอยากขอโทษลูกตรอมใจผายผอมจนคนว่าน้ำตาตลกเหลือเฟือ มกจ๊กความรู้สึกผิดและคิดถึงเมื่อรู้ภรรยาจากโลกนี้ไปแล้วเคลียร์ผอมจนคนคิดว่าเป็นเอดส์ย้อนทุกช่วงชีวิตที่ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ สร้างความฮาผ่านหน้าจอโทรทัศน์มานานหากเอ่ยชื่อ เหลือเฟือ มกจ๊ก น้อยคนที่จะไม่รู้จักดาวตลกที่มีชื่อเสียงเป็นอันดับต้นๆของไทยแต่กว่าที่จะก้าวไปถึงดวงดาวแห่งความสำเร็จที่ผู้คนจำนวนมากต่างก็พยายามไขว่คว้าทว่ามีเพียงไม่กี่คนที่จะก้าวไปถึงจุดนั้นแต่กว่าที่จะไปถึงจุดนั้นได้เส้นทางชีวิตของเหลือเฟือก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบแต่อย่างใดตรงข้ามเขาต้องสู้ชีวิตมาสารพัดกว่าจะมีวันนี้มีทั้งเรื่องราวร้ายดีผ่านเข้ามาอย่างโชคโชนเส้นทางของเขาต้องต่อสู้กับสิ่งใดบ้างรวมถึงลูกๆทั้ง3คนที่เหลือเฟือเฝ้าฟู มอฟักเพราะลูกคือความสุขในทุกลมหายใจ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ